หลาย ๆ ท่านนะครับที่จะซื้อกีตาร์โปร่งแล้วเห็นว่าเป็นรอยรู้สึกเฮ้ยกีตาร์เป็นรอยโอ้โหราคาตกแน่ ๆ เลย ตอนนี้เราจะเริ่มเห็นความนิยมของ relic จะบนกีตาร์ไฟฟ้าที่เห็นบ่อยนะ ทีนี้บนกีตาร์โปร่งก็ได้รับความนิยมสูงสุดเช่นเดียวกันครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเสียงให้ฟังเลยตัวเนี้ยนี่อาจารย์ผมนี่อาจารย์นิกช่วยแนะนำหน่อยครับ ตัวนี้อะไรเนี่ย
นี่คือ Hofner ที่เป็นแบรนด์ระดับ
ครับ
ร้อยสามสิบห้า ปี
ฮะตัวเนี้ยเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อหมายถึงแบรนด์เหรอแต่นี่สภาพเหมือนร้อยกว่าปีเหมือนกันนะ
แบรนด์เขา ร้อยสามสิบห้าปี ใช่ เหมือนกับว่าเขาลากกีตาร์มาส่ง อันนี้คือ relic เป็น relic มาจากโรงงานเลย
เหรอโอ้โหดูดิโอ้โหนี่เพื่อนๆอย่าเพิ่งนึกว่ากีตาร์เก่าแบบไม่รักษาไม่ใช่นะนี่คือมือหนึ่ง
นี่คือมือหนึ่ง
นี่คือมือหนึ่ง
แล้วก็ Hofner บางคนแบบ เอ๊ะ คุ้นจังเลย
ครับ
ยี่ห้อนี้แบรนด์นี้นี่คือแบรนด์ที่พอลแมคคาร์ทนีย์มือเบสของ
ครับ
The Beatles
โอ้ใช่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 
ไวโอลินเบสนะครับและรุ่นเนี้ยเป็นรุ่นที่เรียกว่าเขาเพิ่งมาทำลายผลิตของกีตาร์โปร่งครับพี่แอน มีภาคไฟฟ้า
มีด้วยเหรอ
มันคือไมไซ
อ๋อไม้ทรายไม้ทรายเนี่ยเป็นไฟฟ้าที่ไม่ต้องมีถ่าน
อ่า
เสียบชาร์จหนึ่งนาทีได้ไปเป็นสิบชั่วโมง
อันนี้รู้จริง สิบหก ชั่วโมง
สิบหกชั่วโมงอ่ะโอ้นี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้ยินเสียงกีตาร์โปร่ง Hofner Made in เยอรมันโอ้โหเสียงลั่นมากโอ้โหมันโอ้อยากให้มาลองอยากให้มาลอง